สวัสดีนะคะพบกับไรเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูอร่อยๆขนมชนิดนี้ทำจากฟักทองนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมอันดับแรกเลยนะคะฟักทองหั่นมา4ชิ้นแบบนี้นะคะปอกเปลือกเรียบร้อยหรือบางคนเอาไปชั่งก็ได้นะคะ500กรัมนะคะ500กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะคะฟักทองปอกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงค่อยไปชั่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะฟักทองเอาไปหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนจะหั่นที่เราล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะหลังจากล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ
หลังจากหั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปต้มนะคะต้มให้สุกค่ะพอต้มสุกแล้วเราก็ตักออกนะคะ
ฟักทองนะคะหลังจากเราต้มเสร็จแล้วนะคะต้มสุกแล้วก็ตักใส่ชามนะคะเสร็จแล้วก็หาที่บดมาบดนะคะ ต้มสุกแล้วก็นำมาบดค่ะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากเราบดละเอียดเสร็จแล้วเกลือนะคะเราใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปน้ำตาลทรายนี่ใส่ลงไป40กรัมนะคะอันนี้น้ำตาลทรายถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้40กรัมหรือถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะให้ใช้50กรัมเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลที่ออกสีไม่ฟอกสีแบบนี้มันจะหวานเข้มข้นกว่าน้ำตาลทรายขาวที่ฟอกสีนะคะ ต่อไปเราก็บดผสมนะคะบดผสมส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ ต่อไปแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดได้เตรียมมา30กรัมนะคะแป้งข้าวโพด ต่อไปแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวนี่100กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็บดผสมให้เข้ากันค่ะ เวลาผสมแป้งนะคะต้องค่อยๆใจเย็นๆเพราะถ้าเราคนแรงหรือผสมแรงแป้งมันจะเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายนะคะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนิดนึง ตอนนี้ต้องใช้มือนวดนะคะ เพราะว่าบางทีใช้เบนเนกนวดอย่างเดียวไม่ได้ เวลานวดนะคะ บางทีนวดไปแล้วมันเหลวเราสามารถเพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ เพราะว่าปัจจัยก็คือฟักทองเวลาต้มบางทีเอาขึ้นจากน้ำเอาน้ำออกไม่หมดมันอาจจะเหลวก็ได้ แป้งใส่100 กรัม อาจจะนวดแล้วมันไม่แข็งก็เพิ่มแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ อันนี้ของเราเหนียวพอแล้วนะคะ ขนาดนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมงาขาวกับงาดำมาค่ะ ผสมงาขาวกับงาดำให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเตรียมถาดมานะคะ เอาแป้งข้าวเหนียวโรยถาดนิดนึงนะคะ แป้งข้าวเหนียวโรยถาดไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นนะคะ ปั้นก้อนไม่ต้องใหญ่นะคะ ปั้นเอามือกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ ทา กลมๆเสร็จแล้วเราก็กด เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วครึ่งก็พอนะคะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาคลุกกับงา นะคะ คลุกกับงาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็วางไว้ในถาดนะคะ เราทำก้อนกลมๆก่อนอย่างนี้มันจะง่ายนะคะเสร็จแล้วเราก็กด เสร็จแล้วเราก็เอามาคลุกกับงา หรือจะจับโรยงาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าจับโรยแบบนี้แล้วเราทำแบบนี้มันจะติดดีนะคะ เทคนิคที่จะให้งาติดเยอะๆนะคะเราเอามาโรยแบบนี้แล้วใช้มือตบตบตบแบบนี้นะคะ เม็ดงาจะได้ฝังเข้าไปในเนื้อนะคะ ถ้าเราคลุกเฉยๆบางทีมันไม่ติด นะคะ เวลาทอดมันก็จะหลุดแต่ถ้าเราเอางาวางแล้วเราก็ใช้นิ้วแตะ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 แบบนี้จะทำให้งาแน่นเข้าไปในเนื้อขนมนะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากปั้นเสร็จนี้เราเอาไปทอดค่ะ พอเริ่มด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วก็กลับด้านนะคะ ทอดนี่ต้องทอดใช้ไฟอ่อนค่อนข้างปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนค่อนข้างปานกลางค่ะ พอเวลาสุกเสร็จแล้วเราก็ตักออกมานะคะ แล้วก็ใส่กระดาษที่ซับน้ำมันค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็ทอดต่ออีกเหมือนเดิมนะคะ ทอดไปจนกว่าจะหมดนะคะ สุกออกมาแล้วเต็มถาดเลยนะคะ อันนี้เราก็มาจัดใส่จานที่สวยเลยค่ะ บางคนอยากรู้ข้างในเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะ ฉีกข้างในให้ดูนะคะ ข้างในก็จะนุ่มแบบนี้ค่ะ นุ่มอร่อยมากเลยนะคะ